สวัสดีครับ พบกับ Ausmy channel นะครับ ก็วันนี้มีการแข่งขันกีฬาปาเป้าปาลูกดอกนะครับ ที่เขาเรียกกันว่ากีฬาดาร์ทนะครับ ที่อ่างศิลา จังหวัดชลบุรีนะครับ ก็ รายการนี้ เป็นรายการเก็บคะแนนสะสมนะครับ ของ กีฬาดาร์ทนะครับ เพื่อเอาคะแนนเนี้ย ไป ชิงแชมป์ รายการชิงแชมป์ประเทศไทย ในในในรอบถัดไปนะครับ ก็ตอนนี้ถึงสนามห้าสนามหกก็ถือว่าเป็นสองสนามสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยขออภัยนะครับ ที่สนามหนึ่งสนามสองสนามสามสนามสี่นี่ผมไม่ได้ทำคลิปเอาไว้ ผมก็ ก็คือด้วยหลายๆอย่างเรื่องโควิดมันติดอะไรเงี้ยคือ จริงๆแล้วผมก็ อยากทำมานานแล้วครับ แต่ ก็เพิ่งจะได้ทำ <laughs> ก็ศึกษาวิธีการทำคลิปหลายๆอย่างขึ้นมาก็ ก็ยังไม่แต่ วันนี้ก็เดี๋ยวไปดูแล้วกันว่า ผมจะไปถึงรอบไหนจะได้กี่คะแนน อันนี้ก็อยู่ระยองนะครับ วันนี้ฝนตกเขาเรียกพายุอะไรเข้าอ่ะ พายุเข้า ฝนตกแต่เมื่อคืน ก็นี่เดี๋ยวไปรับพี่หมูนะครับ พี่หมูลองชอแมนที่อยู่ระยองด้วยกันเนี่ยครับ เดี๋ยวไปรับพี่หมู ถนนก็ลื่นด้วยฝนก็ตกด้วยก็ต้องค่อยๆไปนะครับ ทำเวลานิดนึง รู้สึกว่า น่าจะตกทั่วทั้งภาคตะวันออกนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ แต่ต้องรถจอดข้างหลัง ข้างหลังอ่า สโมสรชลบุรีดาร์ทคลับนะครับ จะมีลานจอดรถอยู่นี่ครับ
มาทำอะไรครับ
วันนี้มาแข่งปาเป้าครับผมสนามห้าสนามหกนะครับ
โอ้
โอ้ยกระโดดนิดนึง
ทางลูกรังเนาะ กันดารแท้
<laughs> ที่ที่จอดรถจะอันนี้นิดนึงจอดด้านหลัง ข้างหน้านี่ก็จะเป็นอ่าที่พักนะพี่นะ ที่พักสะอาด
อ่าอ่าใช่
ของ สโมสรชลบุรีดาร์ทคลับนะครับ
ของเขาสามชั้นเลย
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันข้างในครับผม ก็ถึงครับชลบุรีดาร์ทคลับ มีจุดคัดกรองนะครับ อันนี้พี่ติ๊กทำหน้าที่อยู่
ชัยภูมินะ ทำจากชัยภูมินะ ฝนไม่หยุดเลยคือยังไม่หยุดตกเลยอ่ะเออใช่ประมาณนั้นเมื่อคืน ออกนู่นสองทุ่มหนักมากฝนมันหนักอะ ฝนมันหนักอยู่
เป็นหลักได้สาย B นะครับ มีบอลลี่ซาฟี ประจักษ์จักรกิจ ธนาทิตย์ดำรงศักดิ์เจอพี่อีทก่อนอันดับแรก สาย B นะครับ